รัฐบาลไทย ไลฟ์นี้เราจะให้ตัวเน้นครบทั้งสามตัว หนึ่งจะให้ตัวเน้นครบทั้งสามตัวในไลฟ์นี้เลยนะคะแม่ทุกคนใครมาแล้วรออุ้ยไลฟ์นี้ไม่มีคำว่าผิดหวังเก็บไปหน่อยลูก ไลฟ์นี้ไม่มีผิดหวังนะคะเพราะไลฟ์นี้เราจะให้ครบทั้งสามตัวเลยตัวเน้นรัฐบาลไทย ตัวเน้นรัฐบาลไทยเราจะให้ครบทั้งสามตัว สวัสดี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนดูขอสักหนึ่งขอสักสองหมื่นคนได้ไหม แม่ขอสักสองหมื่นคนได้ไหมคะ เอ่อวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่คะ หนู
วันนี้วันที่ยี่สิบสามค่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พรุ่งนี้วันจันทร์ยี่สิบสี่อังคารยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบ เจ็ดประมาณยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย หรือก่อนหน้านั้นเนี่ยหนึ่งจะมีการปล่อยเลขธูปปู่นะคะ งวดนี้หวยออกวัน วันอะไรลูก
วัน
อังคารหรือจันทร์
อังคารค่ะ
งวดนี้หวยออกวันอังคารสีส้ม
สีส้ม
ใช่ไหม หวยออกวันอังคารงวดนี้หวยออกวันอังคารธีมเป็นสีส้ม สีส้มค่ะหวยออกวันอังคาร เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเรารับทรัพย์เงินลาวกันก่อนแล้ววันอังคารเราก็ไปที่รัฐบาลไทยต่อ งวดนี้หนูขอความเมตตาแม่ๆเชื่อมั่นในหนู รัฐบาลไทยมีทั้งหมดเก้างวด งวดที่แล้วหนูก็ไม่ได้ถือว่าหลุดนะคะเพราะหนูฟันสี่ สี่มารูด งวดนี้หนูฟันสี่เหมือนเดิมค่ะ ใครเป็นสายรูดรูดสี่ และงวดนี้หนูจะไม่ทำให้แม่ๆทั้งหลายผิดหวัง นะคะ งวดนี้หนูการันตีว่าหนูจะไม่ทำให้แม่ๆผิดหวัง หนูบอกเลย หนูกล้าพูดตรงนี้เลย พูดไว้เลยแม่บันทึกคลิปไว้เลย งวดนี้มีเลขสี่มาให้แม่เห็นแน่นอน งวดนี้มีเลขสี่มาให้แม่เห็นแน่นอน ถ้าไม่มีหนูให้ลูกเพจมาเรียงเดินแถวเรียงกันมากระโดดถีบอีอาร์มได้เลย และหนูก็คิดว่า งวดนี้ปู่จะให้สามตัว งวดนี้ถ้าเลขธูปปู่เข้าสิ่งที่หนึ่งจะแก้บนคือ หนึ่งจะนำเงิน หนึ่งล้านบาท แม่ งวดนี้หนึ่งต่อชีวิต โคราช มีโรงพยาบาลสนามใช่ไหมไม่เอา มันลุกล้ำหน้าที่ของรัฐเราจะไม่ทำแบบนั้น ซื้อเครื่องช่วยหายใจสิบเครื่อง เครื่องละแสนแปด สิบเครื่องก็ล้านแปด งวดนี้ หนูจะขอพรจากเลขธูปปู่ เลขธูปปู่มา หนูจะซื้อเครื่องช่วยหายใจสิบเครื่องบริจาคให้กับโรงพยาบาล นำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดโควิดและมีอาการหนัก อาการสาหัส ให้เขาได้มีเครื่องช่วยหายใจใส่ให้ต่อชีวิตเขาต่อลมหายใจเขา และหนูมั่นใจว่าบุญนี้อานิสงส์ครั้งนี้ ปู่เมตตาแน่นอน จะเป็นการทำบุญที่เป็นบุญนี้บารมีปู่ครั้งที่ สองหรือสาม ก็นับเป็นสองก็พอครั้งใหญ่เพราะครั้งเล็กเราไม่นับเดี๋ยวเราจะลงเป็นอัลบั้มเอาทีนี้ว่าครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนูมั่นใจว่างวดนี้ปู่จะเมตตา เพราะว่างวดที่แล้วถึงเลขออกมาหกหนึ่งแม่ก็ซื้อกันไม่ได้ แต่งวดนี้ฟังให้ดีเลยนะรอดูเลขธูปดูเลขธูปแล้วมาฟังหนูหน้าไลฟ์สด หนูมั่นใจว่าแม่รวย จริง ถ้ารัฐบาลไทยงวดนี้ไม่เข้านะคะ หนูจะ เอา ไข่ไก่ ไข่ไก่ก็เป็นของกินอะ เราเอาไข่ไก่มาทำอะแล้วคนที่เขาไม่มีกินอะมันก็ไม่ได้ เอาขี้โคลน งวดนี้ฟังให้ดีเลยนะถ้ารัฐบาลไทยหนูไม่เข้านะ หนูจะเอาขี้โคลนนะมาโปะตั้งแต่หัวจะหลดตีนเลยค่ะจะพอกขี้โคลนแบบ เละเลย แต่ถ้ารัฐบาลไทยหนูเข้านะ หนูขออย่างเดียว อย่างเดียว ใครที่ถูกหวย แล้วถูกเยอะ หนูขอ ทำไมต้องโทรตอนกูไลฟ์วะ ทำไม ถามดิ พูดบอกไปแล้วไม่ต้องโทรตอนบอสไลฟ์ค่ะ
ฮัลโหลไม่ต้องโทรตอนบอสไลฟ์นะคะ ฮัลโหลค่ะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เวลาโทรเช็คเวลาก่อนเช็คก่อนโทรด้วย บอก พิมพ์ไปบอก ไม่ใช่อยากจะโทรก็โทร สองหมื่นเจ็ดพัน คนดูเป็นพยานนะ รัฐบาลไทยหนูงวดนี้ถ้าเข้าหนูขออย่างเดียวจากแม่แม่หนูไม่เอาเงินไม่เอาทองไม่เอาค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่เอาเงินอะไรร่วมทำบุญสร้างปู่อะไรหนูไม่รับเลยหนูขอแม่อย่างเดียวแม่อย่างเดียวจริงๆถ้าแม่ถูกหวยงวดนี้ หนูขอเงินหนูขอแม่ซื้อมาม่า ซื้อปลากระป๋องซื้อไข่ไก่มาทำตู้ปันสุขไว้ที่หน้าบ้านตัวเองแล้วติดเอาไว้ว่าบุญนี้บารมีปู่ หนูขอแค่นี้เลย หนูไม่เอาแม่ไม่ต้องกลับมาบูชาของหนูก็ได้แต่หนูอยากเห็นแล้วแม่ก็ถ่ายรีวิวว่าแม่ทำตู้เนี้ย ไว้ที่หน้าบ้าน หรือแบ่งปันเอาไว้ที่ห้องแถวอพาร์ตเมนต์คอนโดหอพักของแม่ หนูขอแค่นี้เลยแล้วแม่ก็ติดว่าบุญนี้บารมีปู่แล้วแม่ก็ถ่ายรูปมาคอมเมนต์งวดนี้หนูสัญญาว่าหนูจะพาแม่แม่รวยสัญญาเลยค่ะ สัญญาด้วยจิตด้วยใจเลยแม่ว่าจะพาแม่รวย นะคะ อ่ะ สวัสดี สองหมื่นเก้าพัน คนดู เลขธูปปู่งวดนี้ จะลงในกลุ่มก่อน ซึ่งอาจจะลงเร็วกว่ากำหนด และจะไลฟ์แจกตามกำหนด หนูขอ พูดอีกรอบหนึ่งก่อนที่หนูจะทำการไลฟ์สดต่อ ก่อนที่หนูจะให้แม่แคปรัฐบาลไทยที่หนูให้ หนูขอพูดว่างวดนี้หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง สอง งวดนี้ ถ้าถูกแล้วหนูขอเห็นตู้ปันสุข ตู้แบ่งปันเป็นบุญนี้บารมีปู่จากคนที่มีโชค มากน้อยตามกำลังที่ทำได้ซื้อมาม่าสองลังสองกล่องมาตั้ง แจกให้คนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมานั่นก็เป็นถือว่าเป็นบุญเป็นทานบารมีหนูขอแค่นี้ ไม่กลับมาบูชาของหนูไม่เป็นไรแต่หนูขอแค่หนูได้เห็นว่าลูกเพจหนูทำความดีกับสิ่งที่เราศรัทธาคนเรากราบไหว้ศรัทธาบูชาอะไรก็ได้ค่ะแม่ถ้าเรากราบไหว้ศรัทธาและเราประพฤติดีทำดีเราไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เดือดร้อนใครไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนไม่สร้างสิ่งที่มัน เป็นผลเสียต่อสังคม ศรัทธาเถอะค่ะกราบไหว้เถอะค่ะ ปู่สอนให้เราทำดีสอนให้เราปฏิบัติดี หนูไม่เคยบอกให้แม่ๆไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาถวายหนูไม่เคยบอกให้แม่ๆไปทำอะไรที่มันไม่ดี หนูบอกลูกเพจบอกสมาชิกบอกทุกคนที่ติดตามว่า ถูกหวยแล้วมีโชคแล้วต้องทำดี ฟังนะคะแม่ใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับหนึ่งกลุ่ม วี ไอ พี คือกลุ่มลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า ซี เอฟ แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด ซี เอฟ แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่ม ไลน์อยู่ด้านบนวันนี้เปิดกล่องสุ่มให้ค่ะอามขอกล่องสุ่มด้วย อ่ะแคปรัฐบาลไทยก่อนเลยค่ะอันดับแรก รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้ย หนึ่งขอฟันที่สี่ค่ะ หนึ่งขอฟันที่สี่หนึ่งมั่นใจว่ามีสี่มาแน่นอนมีสี่มาให้เห็นแน่นอนลูกค้าค่ะจะมาบนมาล่างเท่านั้นเองแต่หนึ่งมั่นใจว่ารัฐบาลไทยมีสี่มาให้เห็นแน่นอน หนึ่งมั่นใจว่ารัฐบาลไทยมีสี่มาให้เห็นแน่นอนนะคะ รัฐบาลไทยมีสี่มาให้เห็นแน่นอนแต่หนึ่งไม่แน่ใจว่าจะมาบนหรือมันจะมาล่างหรือมันจะมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังมาไหนหนึ่งไม่แน่ใจแต่หนึ่งมั่นใจว่ามันมีสี่มาให้เห็นแน่นอน ต่อไป ฮานอย ลูกค้าขาตอนนี้เวลาเดินไปที่สามเหลืออีกสามนาทียี่สิบ วินาทีนะคะหนึ่งจะปักหมุดแจก ห้าพัน บาทให้กับคนที่โอนแล้วใครโอนแล้วพิมพ์โอนแล้วโอนแล้วขึ้นมาเลยค่ะอันนี้แจกพิเศษให้ต่างหากนะคะ เอ่อฮานอยวันนี้นะคะ หนึ่งชอบนะ ใครเป็นสายวิ่งสายรูดนะคะวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์
อาทิตย์ ใครเป็นสายวิ่งสายรูด เอา ใครเป็นสายวิ่งสายรูดฮานอยวันนี้เอาไปค่ะ ตัวเดียว ชอบมาก มักคักมักแน่ เหลือเวลาโอนอีกสองนาทีสามสิบวินาทีนะคะ เหลือเวลาโอนอีกสองนาทีสามสิบวินาทีนะคะ ลูกค้าฟังให้ดีนะคะ ใครที่ ซี เอฟ กล่องสุ่มมานะคะ กล่องสุ่มนะคะ จะมีแป้งลิปทูบ อันนี้ลูกค้าได้แน่ๆ ราคา สามร้อยสามสิบสาม บาท จัดส่งฟรี ปกติราคา หนึ่งพันห้าสิบห้า บาท หนึ่งสุ่มแจกเงิน ห้าร้อย บาทให้ทั้งหมด ห้าร้อย กล่อง หนึ่งสุ่มแจกแหวนครึ่งสลึงให้ทั้งหมด เจ็ด วง สุ่มแจกแหวน ศูนย์จุดหก กรัมให้ทั้งหมด ยี่สิบห้า วง ใครจะรับพิมพ์ ซี เอฟ สามร้อยสามสิบสาม บาทจัดส่งฟรี